คลิปนี้นะครับจะเป็นเรื่องการเปลี่ยนฟอนต์ทั้งไฟล์ในครั้งเดียวนะครับ สำหรับการทำใน Microsoft PowerPoint นะครับ เวลาไฟล์ PowerPoint ของเรานะครับ มีการแก้หลายมือหรือว่า มีการเอาไฟล์หลายไฟล์มารวมกันเนี่ย เราจะพบปัญหาหนึ่งก็คือ ตัวฟอนต์เนี่ยจะผสมกันหลายฟอนต์ทำให้เอกสารของเรา มีความไม่คงที่นะครับ เช่นแบบนี้ตัวอย่างนะครับ ก็คือ อาจจะมีทั้งฟอนต์ Cordia Angsana หรือ Comic Sans ผสมกันอยู่ในนี้ นะครับ อันนี้ผมต้องการเปลี่ยนทั้งหมดให้กลายเป็น Cordia ทั้งหมดนะครับ สามารถทำตามนี้ได้เลยนะครับ ขั้นแรกนะครับไปที่ Replace หรือแทนที่นะครับ คลิกด้านขวานะฮะ เลือก Replace Font หรือแทนที่ฟอนต์ คลิกเลือกฟอนต์ที่ต้องการเปลี่ยนนะครับ ข้างบนจะเป็นช่องเขียนว่า Replace ก็คือต้องการแทนที่อะไร ด้วยฟอนต์อะไรนะครับ กรณีนี้ผมต้องการเปลี่ยน Angsana New ให้กลายเป็น Cordia New นะครับ เลือก Replace ครับผม อีกอันนึงนะครับ ผมจะเปลี่ยนตัว Comic Sans นะครับ ให้กลายเป็น Cordia New เหมือนกันนะครับ คลิกเลือกนะครับ ต้องการแทนที่ Comic Sans ด้วย Cordia New นะครับ เลือก Replace ครับผม เสร็จแล้วกด Close นะครับ จะพบว่าเอกสารของคุณตอนนี้นะครับ ก็จะมีฟอนต์ ที่ต่อเนื่องกันและเหมือนกันหมดแล้วนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ถ้าหากคุณชอบก็อย่าลืม Subscribe ไลค์หรือแชร์นะครับ ขอบคุณครับ